Number 9. Which is an example of onomatopoeia? งง งง พี่ก็งงเหมือนกันทีแรก Is it A, black as coal? D, ouch. Or B, ouch นะครับ C, yo. Or D, tuk tuk. Question number 9. สุราษฎร์ธานี
Tuk tuk.
Tuk tuk is correct นะครับ เอาไปเลยหนึ่งคำเพิ่งได้ข้อแรกใจเย็น อย่าเกินงาม อย่าเกินงาม พอดีพอดี มันคืออะไรครับ รู้ไหมว่า onomatopoeia คืออะไร เดาเดาเล่นๆดิเดาเล่นๆคำที่เกิดจากเสียงธรรมชาติของสิ่งนั้นๆนะอย่างของศัพท์ของคนไทยนี่เยอะมากเลย อย่างเช่นคำว่าแมลงหวี่อย่างเงี้ย เราตั้งชื่อแมลงหวี่เพราะมันมีเสียงหวีมาใกล้ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ประมาณนั้น อย่างเช่นเดียวกันก็คือ onomatopoeia ตรงนี้ก็คือตุ๊กตุ๊กเพราะรถตุ๊กตุ๊กเนี่ยเราเรียกมันว่าตุ๊กตุ๊กเพราะว่ามันร้องตุ๊ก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 ก็เรียกว่ารถตุ๊กตุ๊กนะครับ onomatopoeia onomatopoeia นะครับ onomatopoeia. Question number 10, last question for this session นะครับคำถามข้อสุดท้ายประจำช่วงนี้นะครับ What South American people built the great city of Machu Picchu? Is it A, Aztecs, B, Incas, C, Mayans, or D, Mexicans? ภูเก็ตวิทยาลัย
Incans.
The Incas is correct. One more point goes to ภูเก็ตวิทยาลัยนะครับ ถามว่าชนชาติใดนะครับของทวีปอเมริกาใต้ที่สร้างเมืองมักคูพิชูนะครับ ก็คือตอบก็คือชาวอินคา Which country is it in? Which country is it in? อยู่ประเทศอะไรนะ
Mexico.
Not Mexico, it's in Colombia. ล่าสุดเนี่ยได้รับเป็น it was counted as the new seven wonders of the world ใช่ไหมครับ โอเค ขออนุญาตสรุปคะแนนครับ ตอนนี้โรงเรียนสุราษฎร์ธานีครับ อยู่ที่ 1 คะแนน โรงเรียนวิทยาลัยนำอยู่ที่ 4 คะแนน โรงเรียนบูรณะรำลึกจังหวัดตรังอยู่ที่ 1 คะแนน และโรงเรียนสตูลวิทยาครับ ตอนนี้ยังไม่ได้คะแนนครับ อยู่ที่0อยู่นะครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ และช่วงต่อไปกลับมาพบกับช่วง Watching and Listening สักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูสิทธิ์ ภูสิกจรจากโรงเรียนสตูลวิทยาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชราศรีเมฆมาจากโรงเรียนสตูลวิทยาค่ะ
3 4สตูลวิทยา
อาจารย์ไป